สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทย7สีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ครับหมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับก่อนที่จะไปดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากระอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำ10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากกันด้วยครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่22ครับในรอบ8คนสุดท้ายนะครับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ครับพบกับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับในพิกัด117ปอนด์นะครับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ส.เดชพันธ์นะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับหรือว่าเจ้าก้องภพวอสุขสันต์นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเลยนะครับครบเครื่องนะครับวงนอกก็เตะต่อยรุนแรงครับเป็นมวยขวานะครับวงในก็ปล้ำรัดฟัดตีเหนียวแน่นเลยนะครับประเภทนอกได้ในดีนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับสำหรับทางของก้องภพนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เข่าเจอเข่าเลยนะครับเรทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ใครต่อรองนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะครับฐานะของก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับอาวุธดูครบเครื่องกว่านะครับจังหวะฝีมือวงนอกได้นะครับเขาในก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับ ดีต่อที่อาวุธดูหลากหลายกว่านะครับเลทไข่ต่อรองนะครับออกชอบไปที่ความหลากหลายนะออกชอบไปที่ฐานะของก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับจะเอาชนะมวยเขานะครับอย่างเจ้าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ไปได้นะครับเลทไข่ต่อรองครับออกชอบไปที่ก้องภพ ยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับ มาดูกันที่คู่ที่2ของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่22ครับในรอบ8คนสุดท้ายเช่นกันนะครับยิ้มสยามส.โชคมีชัยครับพบกับสิงห์ฉลามส.พงษ์อมรในพิกัด117ปอนด์ครับยิ้มสยามส.โชคมีชัยนะครับตัวนี้ก็ประเภทจังหวะฝีมือเลยนะครับมวยซ้ายครับวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักเตะดักแทงครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับอาวุธหลากหลายนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ส.โชคมีชัยครับในขณะที่คู่ชกนะครับเป็นสิงห์ฉลามส.พงษ์อมรครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าฉลามขาวส.พงษ์อมร นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องเลยนะครับประเภทวงในปั้มรัดฟัดตีนะครับเข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับวงนอกก็เตะขวาต่อยขวานะครับประเภทนอกได้ในมีนะครับสำหรับธนาของสิงห์ฉลามนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.พงษ์อมรครับ เรทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้ครับอยู่ที่ทางด้านของยิ้มสยามนะครับเป็นต่อในราคา 19 นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของยิ้มสยามส.โชคมีชัยนะครับจังหวะฝีมือมวยซ้ายนะครับต้นทางมวยดูไปก่อนนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางนะครับทีต่อทีดูไวกว่ากิ๊กหนึ่งนะครับหน้าเสือส.โชคมีชัยนะครับวันนี้ชกกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับผมมองว่าหน้าเสือของเจ้ายิ้มสยามเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับเลท19ครับออกชอบไปที่ยิ้มสยามส.โชคมีชัยนะครับทางมวยซ้ายครับต้นๆไปก่อนนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดูดีกว่านะครับหน้าเสือบรรยากาศในเวทีก็มองว่าดูดีกว่านะครับเจ้านี้ครับจะเอาชนะธนาของสิงห์ฉลามส.พงษ์อมรไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการครับเลท19ออกชอบไปที่ยิ้มสยามนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับพลอยขาวส.สละชีพนะครับพบกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับในพิกัด114 ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับพลอยขาวส.สละชีพครับหรือว่าเจ้าพลอยขาวจอพัทริยานะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะเป็นมวยเข่าเปิดเกมเลยนะครับกาแลกกาบวกครับประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับวงนอกก็มีเตะขาต่อยมัดนะครับกาแลกกาบวกบูดุดันเลยนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะสำหรับฐานะของพลอยขาวนะครับในขณะที่คู่ชกครับเป็นทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะเป็นมวยขวานะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงครับวงในก็มีล็อกรัดมัดตีนะครับหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมเลยนะครับสำหรับฐานะของทศกัณฐ์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับเจ้าพลอยขาวนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะครับวันนี้ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนี่ก็เหมือนชกในบ้านเลยนะครับประเภทมวยเข่าบูดุดันนะครับสำหรับพลอยขาวนะครับในขณะที่ทศกัณฐ์นะครับวันนี้ก็ถือว่าข้ามศึกข้ามสายมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนี่น่าจะเป็นไฟแรกนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะสำหรับทศกัณฐ์นะครับเรทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้ครับอยู่ที่ทางด้านของพลอยขาวนะครับเป็นต่อในราคา 19 นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมบอกชอบไปที่ทางด้านของพลอยขาวส.สละชีพครับหรือว่าพลอยขาวจอพัทริยานะครับเปิดเกมเดินบทเดินเบียดนะครับสภาพร่างกายในช่วงหลังก็ถือว่าสดมากนะครับวันนี้ชกในบ้านชกในถิ่นนะครับหน้าเสือบรรยากาศนะครับการเล่นการเชียร์ในเวทีเนี่ยผมมองว่าทางด้านของพลอยขาวนะครับหน้าเสือบรรยากาศเขาจะดูดีกว่านะครับวงนอกก็มีลูกหนักนะครับเตะขาต่อยมัดนะครับวงในก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับไปปลายครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเบียดแสงเอาชนะได้นะครับเลท19ครับออกชอบไปที่พลอยขาวส.สละชีพนะครับจะเอาชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกชอบไปที่พลอยขาวนะครับ มาดูกันที่คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับหยกเบสชะอวดนะครับพบกับวรพลเกียรติชัชนันท์ครับในพิกัด137ปอนด์ครับหยกเบชะอวดนะครับหรือว่าเจ้าหยกพลันชัยนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเลยนะครับประเภทวงในปั้มรัดฟัดตีนะครับเข่าในเหนียวแน่นเลยนะสำหรับทางด้านของหยกนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก๋าเกมเลยนะสำหรับทางด้านของหยกนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยครับในขณะที่คู่ชกครับเป็นวรพลเกียรติชัชนันท์ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นน้องเลยนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงครับหมัดศอกรุนแรงนะครับได้หนุ่มได้สดนะสำหรับทางด้านของวรพลนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไซทองครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สดบทเก๋านะครับประเภทรุ่นน้องนะครับได้หนุ่มได้สดนะครับอาวุธหนักแรงนะครับโดยเฉพาะหมัดศอกนี่มีลุ้นเช็คบินได้นะครับก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของวรพลนะครับประเภทรุ่นพี่นะครับมวยเข่าครบเครื่องนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับหน้าเสือดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของหยกเบชอวดนะครับเรทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้ครับอยู่ที่ทางด้านของหยกครับเป็นต่อในราคา 11.8 นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ทางด้านของหยกเบชอวดครับหรือว่าเจ้าหยกพลันชัยนะครับสภาพร่างกายอาจจะเป็นรองนะแต่ว่าได้ลูกเก่าได้กระดูกมวยนะครับทีต่อทีครับในเกมที่เบียดเบียดนะครับในเกมที่สูสีเนี่ยผมมองว่าสีเสื้อพลันชัยนะครับชกที่เวทีมวยช่อง7สีเนี่ยผมดูว่าเจ้าหยกนะครับเขาจะดูดีกว่านะครับถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกของเจ้าวรพลนับน็อกไปก่อนนะครับยืดเยื้อกันไปท้ายๆนะครับส่วนตัวออกชอบไปที่รุ่นพี่ครับออกชอบไปที่หยกเบชอวดนะครับไม่นับไม่น็อกนะครับดูแพ้ยากมากนะครับสีเสื้อบรรยากาศดูดีกว่านะครับเลท 11-8 ออกชอบไปที่หยกเบชอวดนะครับ และนี่ก็เป็นเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับจากเวทีมวยช่อง7สีครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง7 HD ครับหมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับวันชกจริงครับเรทราคาต่อรองนะครับหรือว่าคู่มวยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ